สวัสดีครับผมหนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้วครับผม รีวิวสินค้าจาก Lazada ครับผมรีวิวมันทุกอย่าง นะครับผมรีวิวแบบบ้านๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในในจักรวาลรีวิวได้ ครับผมครั้งนี้ก็ มาในฐานะ fanboy ครับผม Marvel ดี ซี นี่ครับผมก็เป็นของพวกนั้นแหละนะ ผมสั่งมาครับผมคือคือคือถ้าใครตามคลิปผมนะก็จะเห็นว่าผมเป็นคนที่บ้าหมวกมากหมวกเยอะมากผมก็ไม่รู้ว่ากี่ใบนะ ผมก็ถ่ายไปผมก็เปลี่ยนหมวกไปแทบจะทุกคลิป ก็ สั่งมาราคาเท่าไหร่ หกสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ หมวก Punisher มันต้อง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 แฟนมาเวลนะถึงจะรู้ว่าวันนี้อันนี้คือตัวอะไร เมื่อก่อนผมเคยซื้อเป็นการ์ตูนเป็นเล่มๆอ่านสมัยก่อนนะ แต่ทุกวันนี้ก็ไม่พิมพ์กันแล้วมั้ง Punisher ตา ถ้าดูรอยปากนี้ก็ถือว่าฝีมือพอสมควรนะครับ อืม นะครับดีไซน์ก็คือหมวกหมวกปกติธรรมดานะครับมีระบายอากาศนะครับผมระบายอากาศ มีตีนเดียวนะครับ ไอ้ตีนตะขาบตรงเนี้ยไอ้ตีนจิ้งจกตรงนี้เอาไว้ติดอะไรวะ อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาด้วย เออนี่ไม่เข้าใจหรือว่าเป็นแฟชั่น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ เอาเป็นว่างงงงกับดีไซน์นะ นะก็โอเคดูดีนะ อ่าผ้าก็ ถ้าพูดถึงลายผ้านะก็โอเคนะ แต่ถ้าพูดถึงเนื้อผ้านี่บางไปนิดนะครับผม พอบางเนี่ยก็เราคงต้องพูดถึงเรื่องความคงทนนะครับความคงทน ความคงทนมันก็คงคงทนน้อยแล้วผมว่านะอาจจะ ซักไม่กี่ครั้งอาจจะพังเน่าอันนี้อันนี้ก็ผมชักไม่กล้าเข้าเครื่องซักผ้าอาจจะต้องแช่น้ำซักมือนะครับของแบบนี้ อืม ลองดูกันนะครับ ว่าหมวกนี้ใส่แล้วจะหน้าตาเป็นยังไง นะครับผม ใส่แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้ดุขึ้นมาเลยสักนิดหน่อย แต่ก็โอเคครับอ่ะข้างหลัง แปะให้มันพอดี ไซส์หัวหน่อย จะได้ไม่หลุด โอเคครับ ไม่ใช่อะไร คือมาครั้งนี้นะครับก็คืออยากจะ มีดฉันหายไปไหนอ๋อนี่ไง อ่า พอดีตอนนั้นผมเห็นผมผมเห็นตอนแรกผมสั่งตัวนี้ก่อน แปดสิบห้าบาทนะ ถ้าสั่งไปแล้วเนี่ยแล้วผมมาเห็นร้านเนี่ยแค่ หกสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ผมก็ไม่รู้หรอกเนื้อผ้ามันแตกต่างกันยังไง ก็เซ็งเป็นเซ็งกันลองแล้วกันคือหนึ่งเราก็ชอบลายอยู่แล้วนะชอบลายคือผมชอบอะไรที่มันเป็น ดี ซี Marvel อยู่แล้วนะ ก็ไม่เป็นไร หกสิบห้าบาทสั่งตัวนี้มาเพิ่มแล้วกัน แต่ทีนี้ดูไอ้ตัวที่ผมสั่งก่อนนี่ตัวนี้คือคือพอดีมันมาพร้อมๆกันก็งงเหมือนกันนะนี่ผมสั่งก่อนหลายวัน ไอ้นี่มาหลัง หลังตัวนี้แค่วันเดียว ผมเลยกะว่าเออเอามาเอามาแกะพร้อมกัน เดี๋ยวมาดูครับผม เรามาดูหมวกแคป Punisher ราคาแปดสิบห้าบาทครับเทียบกับหกสิบห้าบาท ใครจะเหนือใครจะเจ๋งกว่ากันสมราคาหรือเปล่านะ ต้องบอกก่อนนะครับสองหมวกนี้มาจากคนละร้านกันนะครับไม่ใช่ร้านเดียวกัน เออผมก็แปลกนะเขาควรจะเจาะข้างบนผมมาเจาะข้างล่างไม่เป็นไร ลากไปลากมากรีดไปโดนขาตัวเองร้องจ้า พระเจ้า พระเจ้าพระเจ้า มันคือหมวกแบบเดียวกันเดะเลยครับ ร้านนี้แปดสิบห้าบาท ร้านนี้หกสิบห้าบาท มันบอกให้รู้เลยครับว่าซื้อของใน Lazada เนี่ย เราควรจะ ดูหลายๆร้านดูให้ดีหาราคาที่ถูกที่สุดเพราะจริงๆบางทีมันก็ขายของเหมือนกันนี่แหละครับ แต่ตั้งราคาบางร้านตั้งให้เวอร์เอากำไรหนักๆไป ส่วนตัวแค่นั้นเอง เดี๋ยวแกะมาดูเทียบกันเลยครับ แกะมาดูเทียบกันเลย ไม่ต่างกันเลยครับหมวกแบบเดียวกันเดะเลย ใบนี้ หกสิบห้าบาทใบนี้แปดสิบห้าบาท จ่ายแพงไปยี่สิบบาท ครับผมแฟน แฟนบอย ดี ซี Marvel นะครับ เห็นของแบบนี้แบบนี้นะครับผมผมผมเห็นเนี่ย ราคาจะห่างกันห้าบาทสิบบาทเป็นเรื่องปกตินะครับแต่นี้ห่างกันยี่สิบบาท ทั้งที่ของเหมือนกันเดะเนี่ย เหมือนกันเดะเลยอันเดียวกันเลยอ่ะ ไม่ต่างกันเลยถอดออกก็เอ๊ะเดี๋ยว ไซส์เดี๋ยวนะครับ ไซส์ก็ไซส์เดียวกันไซส์ตะ ผ้า ผ้าก็บางเหมือนกันนะครับ สรุปก็อันเดียวกันแหละ แต่อันนี้แปดสิบห้าบาท โอเค กลายเป็นว่าซื้อของซ้ำมาเหมือนเดิมแต่ไม่เป็นไรผมบ้าหมดอยู่แล้วผมก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ก็ดีแล้วครับไอ้ตัวนี้จะได้ลองใส่เครื่องซักผ้าถ้าเละก็ยังเหลือสำรองนะครับ ก็ อ่ะรีวิวรวมๆกันเลยนะ ดีไซน์ผ่านนะ วัสดุอ่อนไปนิดนะ การใช้งานก็สวมหมวกธรรมดาครับสวมเท่ๆแล้วก็สวมได้ใจแฟนบอยแค่นั้นนะ ราคาก็ ไอ้ร้านนี้โอเคหกสิบห้าบาทผมรับได้หมวกจะอยู่ประมาณนี้ หมวกเปล่าๆราคาก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กว่าบาท มีโลโก้อยู่ประมาณ สามสิบห้า ถึงสักประมาณ หกสิบ กว่าๆบาทเนี่ยประมาณนั้น อันนี้เวอร์นะครับฟันกำไรไปเกินเยอะเกินผมโดนไปยี่สิบบาท นะ คุ้มค่าไหมก็ใช้ได้ทนแค่ไหนแค่นั้นนะครับก็ อันนี้ก็ ดูสภาพแล้ว ถ้าเข้าเครื่องซักผ้าจะเละไหมไม่รู้เหมือนกันต้องลองดูนะ คงมาใช้บ่อยๆถ้าอยู่ได้นานก็เหมือนหมวกพวกนี้ผมจำไม่ได้ไอ้หมวกชิวนี้ผมซื้อไว้ชาติไหนเนี่ยผมซื้อในงานไอ้ บางกอกคอมิคอนปีใดปีหนึ่งเนี่ยแล้วก็อยู่กับผมมาหลายปีมาก จนทุกวันนี้เขาไม่จัดกันแล้วงานบางกอกคอมิคอน <laughs> คือจัดอาจจะเล็กลงเนาะเล็กลงมากนะหรือว่าเจอโควิดก็ไม่จัดนะ ก็เป็นว่าใครสนใจนะครับผมมีขายใน Lazada หาร้านที่ถูกที่สุดคุณอาจจะเจอถูกกว่าผมคุณอาจจะเจอห้าสิบกว่าบาทผมก็เจอหมวกทำนองเนี้ยประมาณห้าสิบกว่าบาท แต่ที่ไอ้ที่หาตา Punisher นี่ยากมากผมเจอร้านหนึ่งร้อยกว่าบาทผมชักชักอีกร้านหนึ่งสองร้อยผมเฮ้ย แล้วผมก็มาเจอสองร้านเนี้ยเฮ้ยไอ้ไอ้นี่ตอนแรกสั่งไปแปดสิบห้าบาท มาเจออีกร้านหนึ่งหกสิบห้าน่าสนถ้าตัวเดียวกันก็ถือว่าเราจะได้รู้ร้านตอนหลังก็จะหาสินค้าร้านนี้ ถ้าคนละตัวก็เราได้สองตัวที่แตกต่างนะ เอาเป็นว่านะครับผม รีวิวครั้งนี้ก็คือแค่บอกให้เห็นว่านะครับผม Lazada ของ ชิ้นเดียวกันอย่างเดียวกัน ราคาต่างกัน หาร้านที่ถูกที่สุดของคุณให้เจอครับผม ขอบคุณมากครับที่สละเวลาดูคลิปนี้เดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมมารีวิวใหม่ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ